ทุเรียนเป็นพืชที่เซนซิทีฟมาก แล้วก็กินปุ๋ยหลายนำ แล้วก็ต้องการการเอาใจใส่ดูแลสม่ำเสมอจ้ะพี่น้อง บ่จั่งซั้นเขาก็โรคภัยไข้เจ็บเขามาหา คือเพลี้ยไฟไรแดง เพลี้ยไก่แจ้ สารพัดเพลี้ย สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้อง ยายมองมือใหม่ในการหัดปลูกหัดดูแลทุเรียนเนาะจ้ะพี่น้อง ยายมองก็สิมาอัปเดตวิธีการปลูกแล้วก็การดูแลทุเรียนของยายมอง สำหรับมือใหม่ในการหัดปลูกทุเรียน โอ้ ที่ผ่านมาเจออุปสรรคหลายแฮงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองสิบอกว่ายายมองเจออิหยังแหน่เนาะ ทุเรียนที่เห็นแถวนี่ ที่เห็นหลังบ้านยายมองนี่ อันนี้คือทุเรียนต้นหลังบ้านที่ยายมองซื้อมาปลูกรุ่นแรกหกต้นจ้ะพี่น้อง ยายมองตอนปลูกแรกๆ ยายมองบ่ได้ศึกษาเลยว่าทุเรียนนี่เขาเป็นพืชที่มีรากที่เซนซิทีฟแฮง สิต้องปลูกในดินร่วนซุย แล้วก็ทุเรียนเป็นพืชมักน้ำ แต่ก็บ่มักน้ำท่วมขัง แล้วก็ทุเรียนนี่สิต้องมีพืชพี่เลี้ยงเนาะ ส่วนมากเขาสิปลูกกล้วยหอม ส่วนมากสิเป็นกล้วยไข่ เพราะว่ากล้วยไข่เขา ต้นเขาสิแข็งแรงกว่ากล้วยหอมทองจ้ะพี่น้อง เป็นหยังทุเรียนค่อยต้องการพืชพี่เลี้ยง เพราะว่าตอนน้อยๆ เขานี่ เขาต้องการร่มเงาเนาะ ในการปลูก มือใหม่อย่างยายมองกะได้มากะขุดหลุมจอกๆ พอหลุมเบ้าเลยจ้ะพี่น้อง จริงๆ แล้วการปลูกทุเรียนนี่ รากเขาเซนซิทีฟเนาะ สิต้องขุดหลุมให้กว้างๆ ไว้ เฮ็ดให้ดินร่วนซุยไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง การเลือกต้นพันธุ์ทุเรียนนี่ ให้เลือกต้นใหญ่ไว้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับมือใหม่ในการหัดปลูกทุเรียน คือพยายามเลือกต้นพันธุ์ที่มีอายุประมาณ 8 เดือนถึง 1 ปีไว้ก่อนเนาะ อย่าไปเสียดายว่า โอ้ เป็นหยังต้นพันธุ์ใหญ่ราคาสูงจ้ะพี่น้อง ทุเรียนนี่ปลูกหน้าใดก็ได้ แต่ว่าถ้าสิให้ดีที่สุดก็ปลายฝนต้นหนาว เพราะว่าเวลาเราปลูกปลายฝนแล้ว ต้นเขายังน้อยอยู่ ฝนก็เริ่มหมดแล้ว น้ำเขาสิบ่ได้มาท่วมขัง แล้วก็ทำลายรากเนาะ เพราะว่าถ้าหน้าฝนนี่ฝนหลาย รากทุเรียนก็สิขาดอากาศหายใจ รากสิบ่เดินจ้ะพี่น้อง มาฮอดต้นนี้ ต้นนี้ที่เห็นนี่คือเป็นต้นแรกที่ยายมองซื้อจากร้านขายต้นไม้มาปลูก แล้วก็เป็นร้านที่เขาขายต้นไม้ทั่วๆ ไป แล้วก็รากขดเนาะ เขามีอายุเกิน 1 ปี ยายมองบ่ฮู้ ยายมองกะรากเขาขดแฮง ยายมองกะแค่แกะถุงดำแล้วก็ขุดปลูกเลยจ้ะพี่น้อง ซึ่งเป็นเหตุที่รากเขาบ่เดิน แล้วก็กิ่งเก่าเขาตายเบิดจ้ะพี่น้อง เนี่ยยังเห็นอยู่เลย กิ่งเก่าตายหมดแล้ว แห้งตายหมดแล้ว ที่เห็นนี่คือกิ่งใหม่จ้ะพี่น้อง แล้วก็ต้นเขาบ่ใหญ่ไปไสมาไส การปลูกทุเรียนนี่ เฮาขุดหลุมปลูก คือที่ยายมองเว้าเนาะ เฮ็ดให้ดินเขาร่วนซุยก่อน เพราะว่าหยัง เวลาเฮาปลูกแล้ว รากเขาสิได้เดินไปดี บ่แม่นดินแน่นๆ ยายมองปลูกมาแล้ว หม่องดินแน่นๆ ที่เป็นดินถมใหม่ รากบ่เดิน อยู่ขิงนิ่ง แล้วก็เขายืนต้น รอตายอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง คือการปลูกทุเรียน ขุดหลุมปลูก บ่ต้องรองก้นหลุมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้ามีปุ๋ยมูลไส้เดือนนี่รองก้นหลุมได้ เพราะว่าปุ๋ยมูลไส้เดือน เขาเป็นปุ๋ยเย็น รองก้นหลุมได้ อาจสิ 1 กิโลหรือ 2 กิโลก็ได้ ถ้าต้นใหญ่ก็ประมาณรองก้นหลุม 2 กิโลจ้ะพี่น้อง พอปลูกแล้วให้คลุมฟางไว้ อย่าให้หน้าดินเขาแห้งจ้ะพี่น้อง ก็หดน้ำตามปกติเนาะ ทุกๆ 15 มื้อหรือทุกๆ 1 เดือนก็ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนี่เป็นอิหยังที่เค็ม ถ้าเฮาใส่หลาย มันก็สิเป็นเชื้อราได้ แต่ว่าถามว่าใส่ปุ๋ยคอกได้บ่ ใส่ปุ๋ยคอกได้ แต่ว่าใส่โรยอ้อมๆ ออกมา อย่าไปใส่ใกล้ต้นทุเรียน เพื่อให้เขาสะสมอาหารรอบๆ นอก เวลารากทุเรียนเขาหาอาหาร เขาสิได้หาอาหาร เขาสิได้มีอาหารกินได้เนาะ ปุ๋ยคอกที่ใส่อ้อมๆ รอบนอก ล้อรากทุเรียนไว้นี่ สิต้องเป็นปุ๋ยคอกที่แห้งสนิท แห้งแบบพุยๆ เลยจ้ะ บ่แม่นปุ๋ยคอกเปียกๆ เนาะ เขาสิเฮ็ดให้ทุเรียนเป็นเชื้อราได้ แล้วก็อาหารทางใบของทุเรียนที่ยายมองใส่ก็คือน้ำหมักปลาสมุนไพรเด้อจ้ะพี่น้อง ซึ่งยายมองได้มาจากสวนผู้ใหญ่ปานี จันหอม สวนจันหอม บ้านโคกพัฒนา ที่ยายมองออกคลิปไปจ้ะพี่น้อง ซึ่งมือใหม่นี่อย่าเพิ่งไปหาปุ๋ยอินทรีย์เคมี อย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยเคมีเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮายังดูแลยังบ่ทันเป็นเนาะ แล้วก็ฉีดน้ำหมักนี่อย่าขี้คร้านคือยายมองเด้อจ้ะพี่น้อง พยายามฉีดน้ำหมักให้สม่ำเสมอ ฉีดบ่อยๆ เพราะว่าสิได้ป้องกันเพลี้ยต่างๆ ได้ เนี่ย ยายมองบางเทื่อก็ 2 เดือนฉีด บางเทื่อก็เดือนหนึ่งฉีด เพลี้ยลงแบบคักแฮงจ้ะพี่น้อง อันนี้ที่เขาเรียกนี่คือเพลี้ยไก่แจ้จ้ะพี่น้อง ผลงานของเพลี้ยไก่แจ้ สิเฮ็ดให้ใบหงิกใบงอ เพราะว่าเขามาดูดกินน้ำเลี้ยง แล้วก็กิ่งบ่ไปไสมาไส เตรียมตายอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง บัดนี้เพลี้ยไฟก็มาจ้ะพี่น้อง นอกจากเพลี้ยไฟแล้ว ยังมีเพลี้ยโตกลมๆ สีขาวๆ มาดูดกินน้ำเลี้ยงในใบทุเรียนคือกันจ้ะพี่น้อง นี่คือความบ่สม่ำเสมอในการฉีดน้ำหมักปลาจ้ะพี่น้อง เขาว่าแบบนี้เป็นเพลี้ยไฟจ้ะพี่น้อง ซึ่งยายมองก็มือใหม่คือกัน เดี๋ยวสิมีรุ่น 2 รุ่น 2 รุ่น 3 ที่ยายมองเจอเพลี้ยเกล็ดเพลี้ยหอยอีกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองสิพาไปอัปเดตเนาะ ต้นที่ 6 ของการปลูกทุเรียนรุ่นแรก นี่จ้ะพี่น้อง ขุดหลุมเลิก แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ต่ำ หน้าฝนมา น้ำก็ขังอยู่นี่ เขาก็บ่ไปไสมาไส พอหน้าฝนผ่านไป ผ่านไปหลายเดือนแล้ว ยายมองก็ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนตามปกติ นี่คือกิ่งใหม่จ้ะพี่น้อง นี่กิ่งเก่าเขาทยอยตาย นี่คือกิ่งเก่าทยอยตาย คือต้นที่ยายมองปลูกรากขดนั่นแหละ ต้นทุเรียนรากขด ลักษณะเดียวกันเลย แต่ว่ายายมองก็บ่ขุดออก ยายมองถ่าเบิ่งว่าเขาสิรอดบ่รอด แล้วก็การปลูกทุเรียนต้นคู่ อย่าปลูกทุเรียนติดกันใกล้กันเลย คือยายมองเด้อจ้ะพี่น้อง ปกติยายมองบ่ได้คิดว่าสิปลูกทุเรียนต้นคู่ คิดว่า เออ ปลูกต้นหนึ่ง ถ้าต้นหนึ่งตาย อีกต้นหนึ่งต้องรอด แต่ว่ามันเกิดรอดหมดทุกต้น มันก็เลยกลายเป็นทุเรียนต้นคู่ ซึ่งทุเรียนนี่เขาต้องการแสงโปร่ง เขาให้ตัดแต่ง นี่ถึงเวลายายมองตัดแต่งแล้วเด้จ้ะพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งเพื่อให้กิ่งเขาโปร่ง แล้วก็เวลาเขาให้ปุ๋ย เขาค่อยสิบ่ไปเลี้ยงใบหลาย เขาสิเลี้ยงกิ่ง เลี้ยงใบอื่นๆ ที่เหลือน้อยๆ นะให้ใหญ่ กิ่งให้ใหญ่ แข็งแรง เดี๋ยวยายมองก็สิเฮ็ดคลิปในการตัดแต่งอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่คืออย่าใกล้กันแฮง ระยะการปลูกทุเรียนนี่ ให้ห่างระยะ 9 คูณ 9 เมตร 8 คูณ 8 เมตรได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเขาต้นเขาใหญ่หลายๆ ปีออกไป เขาสิใหญ่สิสูงแฮงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าแม่นการปลูกทุเรียนต้นคู่ก็พยายามปลูกประมาณให้ห่างกันประมาณ 3-4 เมตรก็ได้จ้ะพี่น้อง เผื่อไว้ เพราะว่าทุเรียนต้นคู่นี่มันก็ดีหลายอย่าง เวลาเขาใกล้กันนี่รากเขาก็สิไปหากันเนาะ เวลามีลมแรงๆ เขาก็สิบ่โค่น อันนี้คือความคิดของยายมองเนาะ คือทุเรียนรุ่นที่ 2 ของยายมอง อายุ 11 เดือนจ้ะพี่น้อง รุ่นนี้เขาเจอเพลี้ยเกล็ดเพลี้ยหอย ดูดกินน้ำเลี้ยงจนใบร่วงหล่นเกือบเบิดจ้ะพี่น้อง ที่เห็นปลายๆ ใบนี่คือใบรุ่นใหม่เขาออก เดี๋ยวยายมองสิพาเบิ่งเพลี้ยเกล็ดเพลี้ยหอยสิเป็นลักษณะนี้จ้ะพี่น้อง นี่คือลักษณะเพลี้ยเกล็ดเพลี้ยหอยจ้ะพี่น้อง ก็ลุ้นกันไปรอดบ่รอด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง ส่วนต้นนี้ก็อายุ 11 เดือนคือกัน เป็นกิ่งข้างเด้อจ้ะ ต้นนี้ ยายมองก็รอลุ้นว่าเขาสิรอดบ่รอดคือกัน เพราะว่ารู้สึกว่าเพลี้ยไฟ เพลี้ยเกล็ด เพลี้ยหอยกำลังลามมา สาเหตุก็เพราะว่ายายมองฉีดน้ำหมักปลาบ่สม่ำเสมอ แล้วก็บ่ฉีดบ่อยๆ ลักษณะของทุเรียนกิ่งข้าง เขาก็สิแผ่กิ่งออกข้างๆ บ่ได้แผ่กิ่งรอบๆ คือทุเรียนกระโด้งจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักทุเรียนที่มีทรงพุ่มสวยๆ ให้เลือกที่เป็นกิ่งกระโด้งเลยจ้ะพี่น้อง นี่คือรุ่นที่ 2 อายุ 11 เดือน ซึ่งเจอคือกัน เจอทั้งเพลี้ย แล้วก็ที่เห็นต้นเขาบ่ใหญ่ไปไสมาไสนี่คือยายมองขุดหลุมแค่หลุมเบ้า บ่ได้ขุดหลุมรอบๆ กว้างๆ ให้ดินเขาร่วนซุย เพราะว่าดินถมใหม่ของยายมองนี่ รถไถเขาเหยียบจนแน่นเลย ถึงยายมองสิใส่น้ำหมัก แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เขาก็บ่ได้ซอยปานใด เพราะว่าหยัง เพราะว่ารากทุเรียนนี่เขาเซนซิทีฟเปราะบางแฮงจ้ะพี่น้อง ยายมองก็ลุ้นไปอีก ส่วนต้นนี้คือเขามีอายุ 10 เดือน รุ่นที่ 3 ยายมองซื้อต้นทุเรียนที่ยอดเขาหักมาปลูกเนาะ เพราะว่าความคิดของยายมองคือ เฮ้ย ทุเรียนยอดหักมาปลูกนี่ เอ้ย มันสิต้องปลูกแล้วมันสิต้องใหญ่เลย เพราะว่ามันมีกิ่งน้อยๆ แต่ว่าก็คิดผิดเด้อจ้ะพี่น้อง เผื่อถ้ากิ่งอื่นๆ มันบ่ใหญ่ล่ะสิเฮ็ดจั่งใด มันก็สิบ่มีกิ่งอื่นออกมา อันนี้ให้เลือกต้นทุเรียนที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดมาปลูก ต้นนี้ก็เจอคือกันจ้ะพี่น้อง เจอเพลี้ยเกล็ดเพลี้ยหอย แบบนี้จ้ะพี่น้อง ที่เห็นใบประมาณนี้นี่คือเป็นใบใหม่ ยอดใหม่ที่เขาออก แล้วก็ใบเก่าๆ ที่เขาเจอเพลี้ยเกล็ดเพลี้ยหอยนี่ เขาทยอยร่วงหล่นจ้ะพี่น้อง อันนี้คือต้นสุดท้ายของรุ่นที่ 3 อายุ 10 เดือน นี่ก็บ่ไปไสมาไส เพราะว่าหม่องนี้เป็นพื้นที่ที่ติดที่พี่สาว แล้วก็รถไถเขาไถแน่นแฮง แล้วก็ยายมองขุดหลุมปลูก บ่ได้เฮ็ดให้เขาร่วนซุย แล้วก็ต้นนี้โดนเพลี้ยไฟ ไรแดง สารพัดเพลี้ย แล้วก็อิหยังอะ เพลี้ยอิหยังที่โตสีขาวๆ มาเกาะอยู่ใบ สารพัดเพลี้ยเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายมองบ่ได้ขุดออก ยายมองก็สิถามเบิ่งว่าเขาสิรอดบ่รอดจ้ะพี่น้อง